สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
หอม
มาพบกับจุ๋มอีกเนาะเอเลี่ยนเนาะ
ชาไทยอะไร
เอเลี่ยนนะคะ
ชา
สวัสดีนะคะ ลูกค้าที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะมีช่วงลดโปรโมชั่น บ่แม่นเนาะ ถ้าช่วงลดราคาให้ดีกว่า ยอดนะคะ ยอด ผู้ติดตามช่องหลักเนาะมีแนบจุ๋มมิเนาะห้าร้อยเออบ่แม่นห้าพัน ห้าพันสิบสิบคนนะคะวันวันนี้นะคะวันวันนี้เนาะแล้วก็ช่องละรองลงมาจะ
เจ้าเหลือจากซอง ซองเว้ย
สองพันเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็รองลงมาอีกนะคะ
ไอพี่รักเอาให้
พันเจ็ดนะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะลูกค้าประจำจุ๋ม
มันหอมอะไรนี่แหละ ใส่น้ำกับบางหลาย
จุ๋มเน้นลูกค้าประจำนะลูกค้า ค่ะ ลูกค้าจอดก็มีอยู่ปะไปแต่ว่า
อืม
ส่วนมากจะลูกค้าประจำตุขอขอบพระคุณนะคะ
เป็นน้ำเย็นก็ได้
ทุกคนรู้เลยว่างานจุ๋มเป็นแต่ละคนเป็นยังไงนะขอบคุณหลายๆลูกค้าเด้อมาจุ๋มจัดให้อีกเทื่อหนึ่งมา อย่าเบิ่งหัวจุ๋มหลายจุ๋มอ่านอยู่ มากูค่านะคะ สองพัน สิบสองจุดห้านิ้วนะคะ นะ นะจะเป็นลายอะไร เฮเจียนะคะลูกค้าถ้าติดตามจะเคยเห็นอยู่ มาจัดให้เลยเล่มเดียว อันนี้มีกาดปิดท้ายนะคะทองเหลืองนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ที่แรกจุ๋มตกใจนึกว่าเป็นอย่างพ่อคัดไปเรื่อยไปจะเป็นหอยตรงนี้เห็นบ่ พ่อบอกว่าเป็นรอยสายพานที่เขาขัดไม่ละเอียดกัน นะคะ นะคะไม่มีปัญหานะมีปัญหาส่งคืนได้นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะสองพันบาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย แต่ถ้าใครต้องการฟักมาจุกกระซิโรดให้อยู่ห้าร้อยตัวนี้ ฟักซื้อได้ จัดโปรให้เอาเอาเฉพาะหมู ตัวนี้ หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้านะคะ ความกว้างจะอยู่ที่สองจุดสาม สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดหก นิ้วนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ จุดจะเน้นให้ดูชัดๆนะความละเอียดนะลูกค้านะ บ่ได้ว่าผ่านๆเด้อ ค่อยๆเบิ่งกับดีเลย แล้วก็สิเป็นช็อตลงช็อตอีกให้เห็นชัดกว่าเดิมอีกนะคะ มาสนใจทักมานะคะเล่มที่สอง เล่มที่สามปุ๊บ ดำกัด <coughs> อันนี้ดำกันนะลูกค้าเด้ออากาศเปลี่ยนเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดำกันนั่นเป็น
จักไม่ใส่เฟียดเรา
สัญลักษณ์นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะ
สร้างเหมือนเล็กแตงเลย
ความกว้างจะอยู่ที่หกนิ้วเอ้ยสองนิ้วนะคะ
เฟซเราก็ได้
สันหนาตัวนี้จะอยู่ที่หกมิลนะคะด้ามยาวเจ็ดนิ้วนะคะ จากปอกมันมากันมาพี่เด้อลูกค้า แปดร้อยเก้าสิบรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะ สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันเด้อกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะถ้าถ่ายคลิปวิดีโอมันสิฮู้จักว่า เปิดมาปุ๊บอ่ะมันอาจสิเสียจากทางจุ๋มเลยนะจุ๋มสิรับผิดชอบนะบ่แม่น รับไปแล้วเปิดเรียบร้อยสินค้าได้รับแล้วครับ สินค้าได้รับแล้วค่ะ อีกสามมือมา มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นั่นนี่บ่ได้เด้อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดอะไรจุ๋มต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มมีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย